สวลั่นครับว่าถึงแม้ว่า จะเสนออุ๊งอิ๊งมาก็ไม่เอานะครับ โอ้โหงานนี้นะ เพื่อไทยนี่ คิดว่าคงจะไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้ว นะเพราะว่าอุ๊งอิ๊งเขาก็ไม่เอาเหมือนกันนะ เออถึงแม้ว่าจะผลักก้าวไกลทิ้ง นะคือตอนนี้เขาก็ยังดูเชิงอยู่แอดมินว่านะครับเพื่อไทย นะ เขาไม่ได้ถึงขั้นว่าจะไป แปรพรรคหรอกเพราะว่าเขาต้องไปดูเสียงสวก่อน เขาต้องไปดิวให้สวโหวตให้เขาได้ก่อน นะ ต้องไปดิวกับลุงป้อมต้องไปดิวอะไรเออลุงป้อมได้ไหมได้ไหม มาจับมือกัน ถ้าได้เออโอเคจับมือ นะ เป็นไม่งั้นเขาไม่กินช็อกมิ้นท์กับธรรมนัสเขาไม่เขาเรียกไม่ไม่เรียกว่าโยนหินถามทางก่อนหรอกครับ ก็ลองมานั่งคุยกันดูแต่ปากก็อ้างว่าอ๋อยังไม่ได้ข้ามขั้วแค่ลองเซิร์ฟเซิร์ฟ นะลองเซิร์ฟเซิร์ฟดูซิว่าปฏิกิริยาของมวลชนจะเป็นยังไงปฏิกิริยาม็อบจะเยอะไหม กับกระแสคัดค้านจะเยอะไหมโอ้ถ้าไม่เยอะก็โอเค นะ เดี๋ยวมาลองโหวตกันดูโหวตพรุ่งนี้กันดู แล้วได้สองเสียงสวครบไหมอ้าวถ้าได้ก็โอเค นี่ ลักษณะเป็นอย่างนั้น นะครับแต่สวก็ออกมาบอกเลยบอกได้อุ๊งอิ๊งก็ไม่เอา เออ นะครับถ้าถึงขนาดจนต่อขนาดนั้นก็ไม่เอางานนี้ ก็เพื่อไทยก็ต้องกลับลำ นะฮะกลับลำ ก็อาจจะต้องเชิญพรรคที่สามที่สี่ ก็ให้เสี่ยหนูจัดตั้งรัฐบาลส่งสัญญาณมาแล้ว เผลอๆลุงป้อมนี่แหละนะครับจะได้เป็นนายก ถ้าเสี่ยหนูเขาไม่เอานะฮะ อืมเสี่ยหนูก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ว่าถ้าจะตัดตั้งรัฐบาลได้ไหม ถ้าจัดไม่ได้ก็พรรคลุงป้อมนะ เอออันเนี้ยชัวร์ป้าบ ยังไงสวเขาก็โหวตให้อยู่แล้วแหละ นะครับพอมาสารงานต่อของลุงตู่ นะ แล้วก็เขาเรียกว่าเหตุผลด้านการปรองดองเอางี้ดีกว่า นะ ลุงเพราะเพราะลุงป้อมเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะปรองดองได้ทุกคนแหละ นะแกแบบ อดีดีมากเลยรู้หลานแล้วถ้าทำกันอย่างเงี้ยก็ดีมากเลย <laughs> นะแกคุยได้หมดอะนะครับสามนิ้ว ก็น่าสามนิ้วก็ไม่กล้าว่าลุงป้อมมากลุงป้อมน่ารักเออแต่ว่าอะไรกันนะ <laughs> นะค่อนข้างที่จะ น่ารักนะครับส่วนลุงตู่นี่ค่อนข้างที่จะดุดันนะ นะอะอะไรไงฮะใครมาได้ไม่เทียมปุ่มปุ่มโตอะไรฮะ ก็อาจจะ ทำให้เกิดกระแสไอ้นี่ต่อต้านเยอะไปหน่อย ทั้งที่ลุงตู่ก็ผลงานดีนะ อืม แต่ว่าก็อาจจะเป็นแผนของสามปอที่วางแผนกันมาแล้ว คำนวณกันมาแล้วในกรณีที่เกิดว่าเอ้ยลุงตู่พลาดท่าแพ้เลือกตั้ง แผนแผนสองของสามปอก็คือเอ้าเราแตกกันเถอะเดี๋ยวให้ลุงป้อมเนี่ยนะ อ่าคอยประสานประสานไว้แล้วก็แยกกันเดิน ไม่งั้นเขาไม่แตกพรรคกันหรอกใช่ไหมพอดูทรงดูอะไรแล้ว นะครับเขาคิดมาเป็น step ซ้อน step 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 แม่ นะ ก็ถือว่าเป็นการเดินเกมที่ค่อนข้างที่จะ รัดกุมพอสมควรมีหลายหมากหลายตาให้เดิน นะครับพาดตาลุงตู่ไปก็เอามีตาลุงป้อมแทน พาดตาลุงป้อมแทนก็ยังมีตา อีกปอหนึ่งนะอืม นะถ้าลุงป้อมไม่ได้นี่ก็รัฐประหารแล้วล่ะครับต่อไป นะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ